สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพอกันทางช่องลุงวิมลคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งน้ำนะครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆกาสำหรับเสาร์มื้อนี้พี่น้อง เสาร์วัน อังคารที่สิบเดือน กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าพี่น้อง กาพามาอยู่ห้องตลาดนัดโคกระบือทั้งอันบ้าน บ้านโคกเจริญ อำเภอสว่างจังหวัด สกลนครพี่น้อง กาพามาเบิ่งบรรยากาศตลาดพี่น้องพามาสอบถามราคางัวราคาควาย มาเบิ่งเพิ่นซื้อเพิ่นขายงัวขายควายพี่น้องเอา ราคาเป็นยังไงเบิ่งน้ำกันพี่น้องมื้อนี้ นี่เขาคนก็ว่ามันแพงแล้วคนก็ว่ามันถูกพี่น้องจักเขาสิฟังความใดดี เอามาเบิ่งน้ำกันรถพี่น้องจักถูกจักแพงกับเขามาเบิ่งรถโอ้แขกมาแล้วบัดนี้ แขกได้กล้วยมา สองหมื่นหกพัน
แม่ผสมติดแล้ว
โอ้เมนี่เสื่องเรียบเรียบร้อยแล้ว สูงร้อยสี่พุ่นเด้เนาะ ร้อยสี่สิบกว่า
ไทยพอพันน้ำ
เนาะ เพิ่นว่าเป็นแม่ลูกด้วยพี่น้องลูกแดงๆลูกแม่เด้เนาะ
ลูกแม่ครับ
ลูกแม่ยังดีแต่ลูกมันก็ใหญ่เติบแล้วล่ะ เศร้าหกว่าติ
แปดพันมันขายเลยเรื่อย
เศร้าหกหรือเศร้าแปด เศร้าหกบ่
ครับเช่า
โอ้แม่ลูกนี่เศร้าหกราคาห้องเนาะ
อันนั้นก็ต้องเสียมองขายได้
มองขาได้เท่าใดเอา
ได้ครับ
เพิ่นว่าเว้าสู่ฟังในขายได้เท่าใด เอาคนละตัวบ่หรือตัวเดียวกัน
มึงเว้าซอยกว่านี้มึงเว้น
โอ้ต่อคนละตัวมันมาต่ออยู่เชิงตัวนี้ผู้นี้อยากได้ตัวนี้บ่
ตัวนี้เพิ่นว่าหาหกพันหนึ่ง
โอ้
บ่อันนี้มันเป็นแม่ลูก
มันเป็นแม่ลูกเพิ่นห้องเศร้าหก
สี่แล้ว
เออ
เศร้าหก
ลดลงมาเศร้าสี่แล้ว
โอ้ลงมาเศร้าสี่ล่ะลดลงมาตั้งสองพันพุ่นน่ะ
ขายอย่างนี้
มองสิขายแล้วเอาให้แม่บ้านนี่
กูไปขายมันขายบ่ฮอด
โอ้ขายบ่ฮอดโอ้ยังได้ลดลงกว่านี้อีก โอ้ยเพิ่นต่อราคากันอยู่ลูกเพิ่นเอามาลูกเพิ่นมาแม่ลูกไปใส่
ต้องบ่ อยู่ทั้งคู่บ่
ลูกบ่อยู่พี่น้องเพิ่นว่าจะได้ลดมาเหลือเศร้าสี่แล้วว่าซั่นเพิ่นว่า ห้องไว้เศร้าหกขายเศร้าสี่บ่
นี่ให้พันหนึ่งขายบ่ได้
แม่ลูก เอาเพิ่นต่อรองราคาอยู่ จักบาทละปอเนี่ย เศร้าเท่าไหร่กลัวจักบาท โอ้เศร้าห้า พุ่น ไปเวียดนามพุ่นสองหมื่นห้าพันพี่น้องคือไปทั้งเทิงพุ่นละ มันจะได้เศร้าสี่
เกิน เกินนั้นมันไม่หมองไปเรียบแล้ว
สองหมื่นสี่ว่าซั่น
พันพัน
สองหมื่นสี่พันเพิ่นว่า ลูกนี่ลูกแม่ลูก นี่ห้อยเพิ่นกำลังต่อราคากัน แม่สาวแม่นาง
หมื่นสองพันหกร้อยครับผม
โอ้หนึ่งหมื่น
สอง
สองพันหกร้อยบาทเนาะ
เอิ้นห้าสำหรับใกล้ๆมันจะ
เนาะราคานี่ราคาห้องบ่
ราคามองเสียขายเรา
โอ้มองขายเลยเป็นบ่
แม่นมองหัวขายรถไม่ต้องห้องดอกแม่นต่อกับต่อจักร้อยห้าร้อย
บ่ได้ต่ออีก เพิ่นว่าต่อหลักร้อยได้อยู่ว่าซั่นเนาะ
ต่อลักร้อยพี่น้องว่า
สิบสอง
หกร้อย
สิบสองหกร้อย
ครับมองเสียขายกับสิบสองสี่ร้อยก็ขายเขาดิ้พี่น้อง
โอ ต่อหลักร้อยบ่แม่นหลักพันเนาะ
สองร้อย แม่นห้องฟ้าหลายๆก็ลำบากใจเจ้าของซื้อดอกครับ
เนาะ เพิ่นว่าได้ห้องผ่านหลายเพิ่นว่าเอาผู้ใดอยากได้โทรมาหาห้อยโทรเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดแปดครับ
ศูนย์แปดแปด
ห้าสามสี่
ห้าสามสี่
ศูนย์ศูนย์สี่หกครับ
ศูนย์ศูนย์สี่หกเอาพี่น้องโทรเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ หกร้อยดึงมันว่าสิบสองหกร้อย
ต่อมาจะเป็นไหม
มันม่านบ่ ม่านละไปนี่ โอ้เอาไปเฮ็ดม่านเอาเนาะ สูงร้อยสี่เพิ่นนี่เนาะ
อันม่านบ่
โอ้
อันม่านบ่
เพิ่นว่าหันได้ม่านเพิ่นว่า
ศาสนาบ่
ม่านศาสนา เท่าไหร่ราคาเพิ่น
เท่าไหร่เท่าไหร่
เท่าไหร่ล่ะราคา สองหมื่นห้าพันนี่พี่น้อง เพิ่นว่าสองหมื่นห้าเลยแต่ว่ายังทันได้ม่านเลยเพิ่นว่า พ่อมันคืองัวม่านซื่อ สูงร้อยสี่กว่าพุ่นเด้ เอาคือมีขีดสูตรอยู่จิ้มมันสั่น เพราะมันม่านหรอบ่ โอ้ ราคาเศร้าหาเนาะ สองหมื่นห้าพันราคาห้องต่อรองได้พี่น้อง เบอร์เด้บัดนี้
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
สี่สี่
สี่สี่
เจ็ดสามหกสี่สี่
เจ็ดสามหกสี่สี่ห้อยย่งพี่น้องงามๆเลยแม่นางงัวเลี้ยงได้พี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากได้โทรมามาส่งเลยเนาะ
ส่ง
ส่งถึงที่ถึงบ้านถึงเฮือนพุ่นล่ะพี่น้อง
มาแต่บ่หอดลอยโล
เนาะบ่ฮอดร้อยโลตามร้อยลงมานี่ส่งเด้อพี่น้องเด้อ มันเป็นจังได๋คือเต้นขึ้น มันขึ้นบ่ ว่าขึ้นบ่ <laughs> โอ้
มันจะขึ้นมาทางทั้งนี้
บ่มันจะขึ้นเถียง โอ้ยยังไง หาหมองนั่งติ
ขาดบ่หลายดอกขาดเจละพันสองพันนะพี่น้อง
เขาเจ้าว่าได้ห้อยมีแต่กำไรมาสั่นว่าแม่นเนาะ
ไอ้เราผ้าว่าผ้าผมไปซื้อเดี๋ยวผมจะจ้างเรามือละหมื่น
บ่โอ้ข้าไปซื้อที่บ่ขาดนั่น
เออที่อันที่พอขาดผมจะหายเลยมือละหมื่นห้ามขาดทุนเลย
โอ
ผม้จ้างมือละหมื่นครับผม
มันก็มีขันมันขันบ่ขาดขึ้นมันก็รวยแล้วเนาะ
ครับผมผมจะจ้างเรามือละหมื่น
มัน บ่จ้างอีหลีบ่ตู้หมาจะพาไปซื้อ
พ่อไม้ก็จะจ้าง
เนาะ
ขาดทุนบ่ต้องขายฮะ
เนาะขาดทุนบ่ต้องขายมันบ่
เว้ยบ่เด้คือว่าเอามาให้ได้ขายแต่ว่าห้ามขาดทุนแม่พ่อไม้
แล้วแต่ตัวขาดขาดจะขาย
เนาะ
เว้ยมันจะขายพ่อไม้เชี่ยไปบ่เศร้าขายเด้
เนาะอันขาดจะขายได้มันบ่
ขาดจะขาย
บ่
ก็
เอาหมดละห้าพันไป
บ่ตัวพี่น้อง
เอาบ่ติบ่เอาฮอดมือดอกติ
มันเป็นแบบนี้นะพอเอามาแล้วมันก็อยากขายพี่น้อง
อืมมันเดือดขาย
กลับมาซื้อมาแล้วก็อยากขายครับผม
เนาะมันบ่ขี้ข้านเลี้ยงเนาะ
จะขายขาดทุนก็ขาย
มันเป็นจังไดราคาช่วงนี้เป็นจังได
มันจาก เที่ยวเราเวียบเพื่อกับเมื่อไรนี่พี่
มัน เวียดสิเมื่อมันมื้ออื่น
แม่บัตรก็สิขายยากได้บัตร
สิบสิบสองมื้อเพิ่นจังสิกลับมา
ก็จะขายยากได้บัตร
มาคือเก่าละบอกองค์วีอยู่มื้อใดสิมาโทรไปหาเด้อสิเอารถไปแห่มาว่าซั่น
ครับผม
สิเอากองเหย้าไปเสิร์ชว่าซั่น
โอ้
โอ้เวียดเมื่อเหงานั่นบ่
เอาแล้วเขามีคนซื้อได้บาท
โอ้เพิ่นว่าเวียดเมื่อเหงาได้ว่าซั่น
ไทยก็ซื้อถือๆได้บาท
เท่าไหร่ละหัวหน้านี่ สามพันบ่นี่ มันอยู่เลยมันอ้วนเลยนี่เอาไปใส่แล้วนี่ ไอเวียดบ่ โอ้เพิ่น เพิ่นว่าสามพันว่าซั่น สามหมื่นสามบ่หรือสองหมื่นสาม โอ้ย เก้าพันพี่น้องโอ้เก้าพัน เอาราคาเนาะขายเรียบร้อยเนาะเก้าพันได้บังนี่ เก้าพันเพิ่นว่าราคาเก้าพัน เล่ไผซะนี่ฮะ เล่ไผแล้วนี่
เล่ผมเหรอครับ
จักบาทแล้วนี่ขายเรียบร้อยแล้ว
บอครับ
โอ้โอ้ยังบ่ขาย หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาทบ่ติอันนั้นก็แม่นบ่นั่น คืออ้วนดีแท้
คนสวยๆนะ
โอ้ของคนสวยติ <laughs> อันนี้ของเจ้าสิบหกห้าร้อย
ครับผม
ราคาห้องเด้อพี่น้องเด้อต่อได้อีกเบอร์มีบ่ละศูนย์หยังเนาะ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์เก้าสองสอง
ศูนย์เก้าสองสอง
แปดสี่หนึ่ง
แปดสี่หนึ่งพี่น้องสายเล่สายขุนเด้อพี่น้องเด้อนี่ เอาผู้ใดอยากได้โทรมาเลยพี่ด่วนๆเด้อพี่น้องเด้อ งัวงามพี่น้อง งัวงามงามของไผเนาะนี่เนาะ แม่นางแม่สาวพี่น้องแต่ว่าหั่น บ่เห็นเจ้าของเพิ่น เจ้าของเพิ่นยักอยู่ไสดอก แม่ลูก ลูกเล่ตัวเนาะ ลูกเล่แม่ลูก เพิ่นบ่เห็นเจ้าของเพิ่น เป็นงัวเล่งัวลูกแม่ลูก เจ้าของบ่อยู่พี่น้องเจ้าของเขาไป เพิ่นว่าจักบาทล่ะ เช้าห้าร้อยว่าติ โอ้งัวเล่เนาะ เช้าหน่อยนึงเดียวติ เช้าเอ็ดบ่ โอ้เพิ่นว่าเช้าเอ็ดของห่างสีบ่ ห่างสี เช้าเอ็ดว่าซั่นเพิ่นว่า งัวเล่สองหมื่นหนึ่งพันพี่น้องเพิ่นห้องไว้ ราคาห้อง ราคาห้องต่อรองได้อยู่เพิ่นว่า เนาะขายเป็นโลก็ขายว่าที่เพิ่นว่า สั่งกิโลเนื้อลาบเด้อโลสองร้อยแล้วว่า สิบเอ็ดเจ็ดร้อยห่วยอยู่เฮือนจะบ่ได้สิบสองบ่ใหญ่กว่านี้อยู่
ได้ขนม
เนาะหามา <laughs> เออ
เอาลูกมา
โอ้สิบเอ็ดเจ็ดร้อยราคาขายจริงซื้อจริงขายจริงในตลาด นี่พี่น้อง พอยก็หลงซื้อในห้อยแล้วล่ะ จักบาทพ่อแอดนี่ สองตัวเนาะนี่พี่น้อง สองตัวนี่สองหมื่นสามพันงัวแยกลูกงัวโค้งเอาไปขุนพี่น้อง สองหมื่นสามพัน มันถึกตัวแล้วจักบาทเลยเหรอ โอ้สิบเอ็ดห้าร้อยเนาะ นี่พี่น้อง เพิ่นว่าสิบเอ็ดห้าร้อยราคาห้องต่อได้เด้อพ่อแอดเนาะ เอาผู้ใดอยากได้งัวเลี้ยงเบอร์โทรเฮาเด้บาทนี่ ศูนย์เก้าแปด เจ็ดศูนย์สาม
หกสามสองหก
หกสามสองหกเนาะพ่อใหญ่แอดเด้อพี่น้องเด้อห้อยแอด ผู้ใดอยากได้โทรเข้ามาเลยพี่เนี่ยเพิ่นว่าเศร้าสามว่าสันราคาห้องไว้ ต่อได้หลายๆอยู่พี่น้องต่อมาโหลด ไปขายลูกแล้วยังแต่แม่ ลูกมันเพิ่งขายจักบาทนี่ ฮะ สิบสี่ นี่พี่น้องหมื่นสี่พันเพิ่นขายลูกมันนี่บักใหญ่เลยนี่ แม่มันยังจักบาทบาทแม่มัน
แม่มันเหลืออยู่เศร้าแปด
โอ้แม่กับลูกคือกันเนาะ โอ้เศร้าเก้าบ่
เจ้าเก้าแม่มัน
มันเสื่องไปแม่มันน่ะ
ช่างแล้ว
เสื่องให้เรียบร้อยแล้วเนาะ เพิ่นว่าเสื่องแล้วเด้พี่น้องแม่มันนี่ มันได้ลูกจักโตนี่
ลูกตัวแรก
โอ้ลูกแรกบ่นี่ มันพันหยังแบบนี้ มามั่นบ่พันหัวหลุนบ่ โอ้เศร้าเศร้าแปดบ่ ที่สิบแปดหรือเศร้าแปด ฮะ โอ้ห้องเศร้าเก้าแต่แม่มันนี่โอ้ เศร้าเก้าเศร้าเก้าของพอแพงเด้อพี่น้องเด้อเบอร์ศูนย์ยังเนาะ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
เก้าหกสาม
เก้าหกสาม
สองเจ็ดสี่แปด
สามเจ็ดสี่แปดพี่น้องโอ้ยสองเจ็ด
ลูกมันขายแล้ว
สองเจ็ดสี่แปดลูกขายเลยเด้อพี่น้องเด้อยังแต่แม่เด้แม่นี่เศร้าเก้าเนาะก็ลูกขักอยู่ในลูกมันก็ได้ ลูกมันสิบสี่แม่เหลืออยู่เศร้าเก้าว่าสัน เนี่ยเอาผู้ใดอยากได้โทรเข้ามาพี่น้องโทรมาสอบถามมาต่อรองน้ำเพิ่นอาหารปลดประจำการแล้วบ้านนี่ ฮะปลดแล้วบ่ปลดแต่เมื่อไรล่ะ สลองแล้วไปล่ะ
มันบ่สลองมันบ่มีเงิน
โอ้ <laughs> ปลดมาแต่ทหารล่ะเงินเดือนทหารหลากหลายบ่แม่นบ่มีเงินบ่ล่ะ โอ้ เขาบ่ได้ให้อันนั้นบ่บ่ได้ไปรบน้ำเขาเลยนี่
ไปเวียดนาม
เนาะบ่ได้ไปรบเขมร เขาได้ว่าผู้ละหลายแสนอยู่ รบแต่อยู่เฮือนรบก็อยู่เฮือนนั่น บ่ได้เงินในรบอยู่เฮือนน่ะมีแต่เสียอย่างเดียวดิ เนาะ
บ่ได้เป็นดอกนายซิบได้เป็นแต่ห้อย
ในห้อยนี่นะเออในร้อยในร้อยเขาว่าในร้อย อย่าไปลงเฟซตัวเขาเด้อว่าเป็นในร้อยนั่น <laughs> เอาไปแล้วพ่อหลาน แม่สาวไปแล้วนี่
ที่ว่าคู่นี้จะได้สามหมื่น
สองตัวดีบ่สามหมื่น เพิ่นว่าเพิ่นบ่
แม่ลูกครับ
เพิ่นว่าแม่ลูกได้เหรอพี่น้องแม่ลูกแม่นางอย่างนี้เท่าใดราคาเพิ่น
เปิดไว้สามหมื่นครับ
โอ้สามหมื่นเพิ่นห้องไว้ ราคาสามหมื่นบาทราคาห้องต่อได้เนาะ
ต่อได้จักน้อยเด้
แต่จะต่อหลายบ่ได้เนาะ
ต่อหลายบ่ได้ครับลูก
<laughs> เพิ่นว่าเพิ่นเปิดไว้บ่ได้เปิดสูงพี่น้องบ่ได้เปิดผ่านหลาย แต่ว่าหันต่อได้หลักร้อยเพิ่นว่า
ครับประมาณนั้น
เอา สามหมื่นเท่าไหร่ก็
สามหมื่นเพียงเพียง
สามหมื่นเพียงเพียง เอาผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
เจ็ดห้าเจ็ด
เจ็ดห้าเจ็ด
เก้าหกสี่สาม
เก้าหกสี่สาม
ครับ
เนาะเอาโทรเข้ามาสอบถามมึงเอาเด้อพี่น้องเด้อแม่ลูกเด้อ เพิ่นว่าต่อบ่ได้หลายเด้อว่าซั่นห้องมินมินนึงเด้ว่าซั่น บ่ได้ห้องผ่านหลายเพราะว่าช่วงนี้มันคนซื้อก็จากหน่อยลงเนาะ
ครับ
บ่คือช่วงปีใหม่น่ะเนาะ
แม่นครับ
พูดแล้วหน้าเทศกาลสงกรานต์พูดแล้วจังสิกลับมาคึกคักอีกทีนึงเงินไทยน่ะมันหน่อยว่าซั่น บ่คือเงินเวียดเนาะ
เงินเดือน
เวียดเงินหลายเขาเจ้าเศรษฐกิจเขาเจ้าดีบ่ฮึ จะขายตัวละเจ้าหมื้นี่
เคยไม่ต้องมาซื้อ
มาซื้อบ่ ซื้อไปยังบัด
ซื้อไปไว้ถ้าขายคือเก่า
โอ้ <laughs> นึกว่ามีเขียงเนื้อเขียงเนื้อบ่แม่นเนาะ
บ่บ่บ่
โอ้ มีแต่เขียงอยู่เนี่ย <laughs> เพิ่นว่าซื้อไปขายว่าซั่น
อยู่บ้านบ่มีมันมาหาซื้อ
เนาะหาซื้อในบ้านมันยากเนาะ ซื้อในตลาดโลดบอกเขาจะเอามาซื้อมาขายกันนี่ โอ้ยลูกแดงลูกมันจะบาทละนี่ลูกมันนี่ แม่ลูก แต่ว่าแดงดีได้ลูกมันไหม แยกบ่ลูกมันนี่ บ่แยกบ่แยก เบิดแม่บ่ลูกนี่จักหมื่นเหรอ โอ้สามหมื่นห้าพัน โอ้ลูกงามเลยลูกมันลูกบักสติงเล่เพิ่นบ่
ครับ
โอ้ลูกชี้ใบ ลูกแรกบ่ฮะ
ครับลูกแรกครับแม่ได้
โอ้งัวลูกแรกเด้อพี่น้องเด้อ แม่น่ะสูงร้อยสี่พี่น้อง
มากครับ
นี่พี่น้องราคาสามหมื่นห้าพันเนาะ ราคาห้องต่อรองได้ผู้ใดอยากได้งัวเลี้ยงนะโทรเข้ามาเลยเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สี่หกแปด
สี่หกแปด
สามหนึ่งหกแปด
สามหนึ่งหกแปดนี่พี่น้องงัวเลี้ยง เอาผู้ใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามมาต่อรองเอา ของ
เป้าเป้า
ของห้อยเผา บักเถิกจักบาทบักเถิกนี่
มารีวิวงัวเนี่ย จักบาทอะไรพ่อ
ขายจักบาทสิขายเด้อ ขายแล้วเพิ่นว่า
ขายเท่าไหร่เรามารีวิวเนี่ย
โอ้เพิ่นขายแล้วว่าซั่น
ขาย
เพิ่นขายทอดฮอดอยู่บ่
เราห้องเศร้าหา
ห้องเศร้าหาบ่ขายแล้วบ่
จะขายเท่าไหร่ขายเท่าสี่บ่
โอ้ขายเศร้าสี่ห้องเศร้าหาขายเศร้าสี่ โอ้เศร้าสี่
มาเรียนใหม่นี่มาเรียนใหม่แต่ว่ากระดา
เนาะ สองหมื่นสี่พันเพิ่นขายแล้วพี่น้องก็เลย แยกสามสิบสามห้าร้อยเอ้ามันก็ พอต่ออยู่ตัวเนาะ
ก็ต่ออยู่ครับ
สิบสามห้าบ่เอาบ่บ่ได้ต่ออีกบ่
ต่อเลย
บ่ได้ให้ต่อว่าซั่น <laughs> เนาะ
อันนี้เขาไปไข่เนาะ
โอ้
อันนี้เขาไปอันนี้
เมื่อแข้งขามันดีดิ
ครับสีดีแข้งขาดี
เนาะสีก็ดี งามๆพี่น้องสิบสามห้าร้อย บ่ให้ต่อพร้อม งัว โอ้ห้องไว้สิบสี่แต่ว่าให้ต่อให้มันขายขายสิบสาม
แต่ซ้ำอยู่ที่
อืม โอ้พระเอกหมอลำบ่คณะใดเจ้า
มีหลายวงอยู่ครับ
โอ้ล่ำล่ำคักบ่คณะจะซื้อคณะมัน ไปรับงานงานงาน
โอ้แล้วมันอยู่วันที่สิบ
งานบุญงานแจกนี่บ่
ครับสิบสี่
เป็นสายสายใดล่ำก่อนล่ำรองล่ำเง่าล่ำเดินล่ำนั่ง
ลำเรื่อง ลำเรื่องครับ
โอ้ล่ำเรื่องต่อก่อน อันนั้นในในคณะเฮาเรื่องหยังเป็นเป็นเรื่องเอกอยู่หั่น
เรื่อง ไอ้ ขี้ทุกซากมี
โอ้ขี้ทุกศาสตร์มี
สามปีสิบหาย
โอ้เจ้าเป็นพระเอก
จักเป็นโกงไปไม่แล้ว
ทั้งโกงทั้งนางเอกนำกัน
ครับ
คันอยากได้ก็ติดต่อหมอลำ
บ่หมอลำหมอลำอยู่ทางใดบ้านเจ้า
รู้สว่างนี่แหละครับ
สำสว่างนี่เนาะ
บ้านน้องกรุง
บ้านน้องกรุงคณะซื้อคณะเดบัน
ทิพวรรณบันเทิงศิลป์วันที่สิบสี่เล่นอยู่บ้านนั้น
เลยนั่นได้บอกพี่บอกน้องเขาแน่ราคาเขาเจ้าไปเบิ่ง
บ้านธาตุ
บ้านธาตุนี่ธาตุตันเดียวนี่บ่
ครับผม
งานบุญงานแจกบ่
จักงานหยังเพิ่นพอทั้งหัวหน้าเพิ่นว่างาน
โอ้เขาก็ไปล่ำคือเขาล่ำเรื่องเรื่องเรื่องต่อก่อนโอ้นี่พี่น้องเพิ่นเป็นหมอลำหมอลำเพิ่นว่า
สาธิตเด้อนี่
บ่ ก่อนเด็ดๆเฮาก่อนหยังลองก่อนหยัง
แต่แต่คนขอครับ
โอ้ขอมาเลยได้จัดให้เลยเป็นบ่
เก่งก็ เอ็ม พี สาม เอ็ม พีสี่
บ่
มันจะกดเป็นได้หรอ
โอ้เอามึง
เอ็มพี สี่
เกินจังหน่อยด้วยล่ำเกินจังหน่อยได้บ่
นี่
อ๋อ
เกินแล้วนะ
อ๋อหมอลำมันต้องเกินบ่อายแล้วเนาะหมอลำก็ลองโอมึงดูโอละเนาะมึงดู <laughs> เอ้าพระเอก
ให้ก็ได้คือว่ามาให้
ว้ายให้ก็ยังเสืออื่นยังได้เด้เนาะโอ้เพิ่นเป็นหมอลำใหญ่พี่น้องเพิ่นว่าเมื่อวันวันที่แล้วก็
วันที่สิบสี่
สิบสี่นี่ไปแสดงอยู่ทางบ้านธาตุธาตุตันเดียวนี่
ครับไปฟังเสียงก็ได้
เออไปฟังไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ หมอลำเออ
สาธิตเด้อนี่เด้อ
เอฟ ซี เพิ่นไปโลดพี่น้องแฟนคลับ ไปรับไปส้มเพิ่น
ขึ้นรถขึ้นทั้งบ้านบ่อแก้ว
ญาติบันได
โอ้บ้านบอกบอกแก้ว
ครับบ้าน
คนหลายบ่ขึ้น
ลายอยู่
เนาะไปตลอด
นั่นแจกเขาเจ้า
โอ้งานแจกงานแต่งงานขึ้นบ้านไม่เสาลงหลุมไปได้เนาะ
ครับ
เขาเจ้าจ้างเท่าไหร่คณะเฮา
ก็บ่แพง
บ่แพงเนาะ
ครับแต่
ซอยขอกันได้เนาะ
ครับผม
โอ้ผู้ใดว่าจ้างว่านได้ไปได้เบิดสุงาน เนาะเอาพี่น้องผู้ใดอยากเบิ่งหมอลำเด้อวันที่สิบจกะ
สิบสี่ครับ
สิบสี่ข้อกันอยู่บ้านธาตุบ้านธาตุตันเดียวพระเอกหมอลำใหญ่เฮา แม่นะ <laughs> เท่าไหร่ละครับ โอ้หมื่นสี่พันพี่น้องนี่ โอ้ หมื่นสี่พัน โอ้ ราคาห้องเลยเนาะ ต่อได้ต่อได้พี่น้องสายเลี้ยง สิบสี่เพิ่นว่า เอา สองพันพุ่น
กันยังมาเนาะ
ได้ยังไรย่ายไปเลี้ยง
ค่อยมาตลาดจะทื่นแล้วก็เลยฮักกะมานะ
เอาตัวใดล่ะนี่ ไม่ย่ายจะเอาตัวใดง่วน
อุ้ยเจ้าของ
โอ้ เอาให้เจ้าของโง่ไปส่ง
อะไร
ซื้อเพิ่นละบ่ย่าย
บ่มังนาวนะเพิ่งไปอีกจะค่อยพี่ทางขึ้นห้วยเหล็กไฟพี่
ห่วยเหล็กไฟว่าไกลดอก
อ๋อ ติดพุทธกาศนี่
บ้านห้วย
มังนาวนะพูดมันไกล
ห้วยเล็กไฟ
มังนาวนั่น
โคกมะนาวมันก็ไก่พ้นมา
ไปสองพันหัวละไปส่งอยู่
สองพัน
โอ้ยไปฮอดพุทธกาศพอดีราคาคอเอาเฮาสองพัน้
โอ
ตัวให้แต่ตัวเล่าเราไปส่งรถ
เท่าไหร่ราคาตกลงกัน
เจ้าเราไปส่งอยู่บ่เขา
ไปเนาะจ้างเราก็ไปเลยเนาะสิเป็นยัง
ไปส่งแล้วนะจะไปยาน
บ่ได้ไกลเด้แล้วบ่ฮอดนั่น
เออ
เรามีธุระเราจะไปซื้อตัวใหม่
เราไปส่งกันได้ไหมล่ะซื้อ
ไปส่งรถ
ส่งได้ไหมล่ะ
เออ
บ่ได้นั่นเลย
ตัวค่อยก็บ่เคยจะซื้อหากันได้ยิน
เราบ่เคยคือคือเนี่ยมาบ่ใหญ่
ค่ะได้ยินเขาเว้าก็เลยมานำทางสิตายเฮาตลาดมาเอารถคือหลายแท้อยู่ไสตลาดงัว
โอ้ โอ้ เพิ่งมานำหน้ามานำเขาเจ้าว่า ไปส่งเพิ่นตัวกับบวกค่ารถใส่เล็กน้อยก็ได้ตัว
เอาสิไปสับไป
เด้
เอาเก้าเก้าห้าร้อย
เศร้าเก้าห้าร้อยไปส่งเรียบร้อย
เจ้าเก้าห้าร้อยละ
เอาเลยยายไปส่งฮอดบ้านเฮาบ่ได้บ่ได้จ้างรถอีก เนาะ
บ่ก็บ่ได้หยังดอก
บ่ได้จ้างรถ
เจ้ามันมีแต่เคยนะตัดสบายไม่ได้
เนาะ เพิ่นก็เอาเศร้าเก้าห้าร้อยแต่ว่า
ก็จะขายนะ
เออเพิ่นก็อยากขายหมู่เจ้าก็อยากได้
อยากได้เอาไปเลี้ยง
เอาไปเลี้ยงเลยยายลูกมัน
ขายออกไปแล้วสี่ตัว
บ่อืม อ้วนบ่
อ้วน
ขายได้ราคาดีบ่ยาย
ตัวละสิบสอง
โอ้ใหญ่ปานใดบัดนี้
สูงซ้ำนี่แหละ
บ่ยังจักตัวบ่อยู่เฮือน
ยังอยู่ตัวเดียว
ว่าไปเป็นหมู่มันเนาะยายเนาะ
เอาเป็นหมูตัวนั้นล่ะมันมันใหญ่ซ้ำนั้นล่ะตัวนั้นแต่ว่ามัน
อืม
แม่มันน่ะกี้แต่ว่าให้ลูกงาม
โอ้ลูกงาม
ลูกน่ะงาม
บ่อันนี้ลูกแม่
อยู่ไกลอยู่พี่ข่อย
อันนี้อันนี้ลูกแม่ลูกแม่ เอาคุยกัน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 มาสลองพ่อแผงอยู่ข้างนอกเพิ่นสลองแต่อยู่ในเฮือนไว้ว่าเป็นท่าแล้ว
แต่ว่าจะมาตื่นสายค่าทำเศร้า
โอ้ย ข้าซ้ำเศร้าอยู่
ค่าทำเศร้าก็เลย
มันบ่ได้ซ้ำโดนแล้วติ ซ้ำมันบวมเลยติ
ถ้าผมที่ดีป้าได้
โอ้ อ้าวหมานหมานหมานพญาศักดิ์เดสัน ไปไปไป เอาเอามันหมานมันหมาน โอ้นี่หน่อยนี่ จักร้อยเลยนี่ แปดร้อยบ่นี่ โอ้ย แปดร้อยโอ้มีเด็กอย่างเดียว
ไอ้เชี่ยอย่าไปขุน
อืมตัวนั้นว่าเด็ก สองแสนบ่นี่ โอ้ยอันนี้แปดร้อย อันนั้นสองพัน ที่พี่น้องผู้ถามหางัว งัวหน่อยงัวจอยงัวงัวลูกหน่อยเบิดเลย มาเอาเด้พี่น้องนี่ ผู้อยู่เสริมน่ะนะถามมาเรื่อยอยู่คนอยู่เสริมน่ะ นี่งัวหน่อยเบิดนี่มาเอารถนี่เจ้าจะเอาหน่อยซ้ำใดนี่
แปดร้อย
แน่
แปดร้อยแปดร้อย
มันก็สิเมื่อได้บ่บาทนี่
เอ๊ะเพียงสิบ่ได้ยินนี่
อันนั้นแปดร้อยเท่าไหร่ตัวนี่
ตัวนี้สองพัน
สองพัน
พูดสองพัน
อันนี้แปดนี่
โอ้ย
หิวเมียเฮียนบ่ได้เลย
บ่คุ้มค่ามือ
มันเมื่อบ่ได้ดอก
บ่จะว่า อย่าเจ้ากินแม่
เจ้าตัว เจ้าละ
แปดพันกับ กับ
นี่
ตอนนี้แปดร้อยอันนั้นสองพันวัดติ
อ่า
เขาเจ้าถามมาอยู่เขาเจ้า
ให้เพิ่น
บอก
หาหา ห้าร้อย
ห้าร้อยเหรอเขาเขาบ่เอาบ่สัน
นะกำไรนะให้เพิ่นห้าร้อย
เพิ่นบ่เอาบ่ โอ้เพิ่นให้กำไรแล้วห้าร้อยเนาะนี่กำไรนี่ถือไว้นี่
นะ ไว้เจ้าแม่เอา
โอ้ยบ่ได้บ่ไหวบ่ไหวแล้ว
บ่ไหวบ่
กำไร กำไรห้าร้อยไปติ
ห้อยเสมาห้อยเสห้อยสังว่าสัน
บ่
เออห้อยสังคำบอน
ห้อยห้อยห้อยสังครับบอล
อาหารเอามาอยู่มื้อนี้
เอามาแล้วเนาะไปเอาแล้วไปซอยกันให้มาไป
ตัวแท้ตัวจริง
บ่
เออ
ไปซอยอาหารกันแน่เห็นบักกระได
ถามเพิ่นเนี่ยเพิ่นสิขายอยู่บ่งัวคันขายนั่นจัง
บ่ บ่ โอ้
พี่น้อง
อันนี้
สัง
อันนี้
ห้อยสังห้อยเสี้ยน
เออ
โอ้ผู้ดวงเขาเป็นหนาขึ้นกันเนาะ
ไอ้อันนี้ผู้ไอ้
ผู้ไอ้ห้อยเสี้ยนไอ้ห้อยสังนี่น้อง
อ่า
โอ้
ห้อยเสียนเลย
โอ้รายการห้อยสัง
เป็นไงเป็นน้อง
อายักไผเป็นไอ้ไปน้องน้องมันเมาแล้วสิ เอาเอาบุกบุกบุกก็พาพ่อแม่ย่างเบิดแต่พ่อพ่อแม่บ่อยู่
ปากันปากันเอา
โอ้
เอาปากันเลยเป็นกำพร้าเด้
เนาะ เป็นกำพร้ากำพ้อยบ่ติ
เอามาเลี้ยงไว้ดิ
เอามาเลี้ยงไว้โลดเลี้ยงคนดีก็จะเลี้ยงหมายังเลี้ยงเนาะเอาคนเลี้ยงไว้โลดเลยเนาะ
ยังเลี้ยง
กำพร้าเด้เอา
เออกำพร้าละเลี้ยงแห่งดี
เอามาเลี้ยงให้เป็นชาวบาทไปโรงเรียน
เออ เอาหัดมันมาเป็นได้ห้อย
มื้อนี้เที่ยงก็ไป
โอ้เป็นไอ้เป็นไอ้น้องก่อนบ่ติเจ้าเป็นน้องผู้
มื้อนี้เที่ยงก็ไป
มันไม่จะได้ร้องเพลงชาติน้ำ
เสี้ยน
เด้อ
เขาหรอกบัด
เนาะ
เป็นน้องห้อยเซียน
น้องห้อยเสี้ยน
สองโมงสามโมงเราก็ขึ้นโรงเรียนไปแล้ว
ห้อยเสี้ยน บ่ เขาเจ้ากับน้องห้อยเขาเริ่มบอกเมื่อแล้วไล่เมื่อแล้วพี่น้อง นี่ เมื่อแล้วเมื่อแล้วเขาเจ้าลังเมื่อรุดๆแล้ว เขาเจ้าไปเบิดแล้ว น้องห้อยกับปั่นเงินกันละ ยังคือปั่นปั่นเงินกันบ่เดือนนี้
ว่าใช่เงินล้านนี่ครับ
เพราะอันนี้ง้อง้อแม่ม่านมาติเพิ่นว่า
ว่าไม่ไม่หลายเดือนเลย
เพิ่นโบดบ่นั่นนี่ โบดเนาะ เพิ่นว่าม่านหลายเดือนประกันท้อง
ประกันท้องเพราะมันสิออกเลย
เพิ่นว่าม่านประกันท้องพี่น้อง
มึงนุ่มเขาเบิ่งเนี่ยใต้นุ่ม
โอ้ยน่วมตึงเลยนี่น่วมตึงแล้วพี่น้อง เป็นโบด เพิ่นสีหยังหึ
เออ สีมุมสียังไม่ดีหรอก
แต่ แต่ว่าไม่ได้ลูกจักตัวเลยนี่
หัวสาวดิ
โอ้แม่นางแม่สาวโอ้นี่ท้องแรกบ่นี่
ท้องแรกดิ
สูงร้อยสี่เพิ่นนี่เนาะท้ายสูง
แถวคู่เดียวนี่
งอกเขียวคู่เดียวเท่าไหร่ราคาเพิ่น
เปิดไม่เข้ามา
โอ้สองหมื่นห้าพัน สายเลี่ยงพี่น้องม่านประกันท้องให้ ราคาสองหมื่นห้าพันห้องพอพินห้อยพินผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดสามเจ็ด
แปดสามเจ็ด
สี่หนึ่งเก้า
สี่หนึ่งเก้าห้าเด้อพี่น้องเด้อนี่ ม่านนี่ม่านนม
สายเลี้ยง
สายเลี่ยงหกหางบักใหญ่ เพิ่นน่ะ นมตึงแล้วพี่น้องนมเริ่มตึงแล้ว
ย่างกี่ไร่ต้องเจ็ดเดือน
เนาะเอา ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามมาต่อรองน้ำพอพินเด้อพี่น้องเด้อ ดีครับ อืม
เปิดไว้สามห้าเด้อจ้ะ
โอ้สองหมื่นห้าพัน
แม่นจ้ะ
สมเราไปนี่
ยังค่ะท่านที่สมจ้ะ
ยังบ่สมพี่น้อง
จ้ะท้องวะ
ยังบ่สมต้องว่างเนาะ อืม สูงร้อยสี่ เป็นแม่สาว เพิ่นว่าท้องว่างยังผสมราคาห้องไว้สองหมื่นห้าพัน
แม่นค่ะ
ของพอพ่วน ปล่อยพ่วน ราคาห้องราคาต่อรองได้เบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หนึ่งหก
ศูนย์หนึ่งหก
สามสามสองแปด
สามสามสองแปดเอาพอพ่วนเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้โทรเข้ามา บังลี่ โอ้ ง้อไรทุ่งว่าสันเพิ่นขายว่าสัน โอ้เงือย่างแบบอยู่เฮือนล่ะแบบนี้ล่ะอีหนึ่งย่างแนวนี้ล่ะ